บริษัทสุขสมบูรณ์น้ำมันพืช จำกัด ดำเนินธุรกิจผลิตน้ำมันปาล์มในพื้นที่จังหวัดชลบุรีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รองรับผลปาล์มสด ผลิตน้ำมันปาล์มดิบที่ได้คุณภาพมาตรฐาน ด้วยกระบวนการผลิตที่ทันสมัย พร้อมทั้งจัดเป็นศูนย์การเรียนรู้และให้คำปรึกษากับเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน คณาจารย์ นักเรียนนักศึกษาจากสถาบันต่างๆ และผู้ที่สนใจการผลิตน้ำมันไบโอดีเซล เพื่อทดแทนน้ำมันดีเซล ทั้งในจังหวัดชลบุรี จังหวัดเชียงใหม่ และอีกหลายจังหวัดในภาคใต้
สวัสดีครับ ผมสุประชัยจินตนาเลิศกรรมการผู้จัดการบริษัทสุขสมบูรณ์น้ำมันปาล์มและน้ำมันพืชแล้วก็สุขสมบูรณ์กรุ๊ปทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องปาล์มน้ำมันครบวงจรตั้งแต่จำหน่ายต้นกล้าแปรรูปสกัดน้ำมันปาล์มแล้วก็ผลิตเป็นน้ำมันพืชไบโอดีเซลแล้วก็พลังงานชีวภาพชีวมวลต่างๆ
ปัญหาคลังสินค้าที่ยังไม่มีระบบ พื้นที่คลังสินค้าที่มีจำกัดก็ถูกแก้ไขอย่างรวดเร็ว โดยที่ปรึกษาโครงการได้มาให้ความรู้เรื่องระบบการทำคลังสินค้า พร้อมออกแบบพื้นที่คลังสินค้าใหม่ให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารคลังสินค้าสูงสุด
ก่อนหน้านี้เรามีพื้นที่จัดเก็บค่อนข้างน้อยแล้วก็ไม่เป็นระเบียบพูดง่ายว่าไม่ค่อยจะ first in first out บางอย่างปัญหาเนี่ยเราก็แก้ไม่ได้บางครั้งเราก็ใช้เวลาในการแก้ปัญหาก็คือต้องค่อยเป็นค่อยไป
สินค้าของบริษัทมีออเดอร์เข้ามาต่อเนื่อง พื้นที่จัดเก็บสินค้า บรรจุภัณฑ์ และวัตถุดิบ จึงเกิดข้อผิดพลาดมานาน เพื่อขจัดปัญหาเรื้อรังนี้ บริษัทได้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างความสามารถการดำเนินธุรกิจให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ด้วยการบริหารจัดการโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ เก้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม หรือ DIPROM CENTER 9 เพื่อขอคำแนะนำและไม่ผิดหวังกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น
ทาง DIPROM CENTER ไนน์ นะครับได้ส่งผู้เชี่ยวชาญแล้วก็นักวิชาการแล้วก็เอาระบบเข้ามาช่วยให้ทางบริษัทสุขสมบูรณ์น้ำมันพืชและน้ำมันปาล์มในทางกลุ่มเราเนี่ยฮะในการที่จะบริหารจัดการเรื่องของการผลิตการจัดเก็บแล้วก็การขนส่งเนี่ยทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่นและดีขึ้น
บริษัทสุขสมบูรณ์น้ำมันพืช จำกัด เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ DIPROM CENTER 9 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เดินเคียงข้างผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย ให้มีทักษะองค์ความรู้ เติบโตในโลกธุรกิจได้อย่างมั่นคง
ดีขึ้นครับเพราะว่าอย่างเรื่องต้นทุนการจัดเก็บก็ดีขึ้นทำให้เราไม่มีสต็อกจมนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เรามีระบบเหล่านี้เข้ามาช่วยเนี่ยทำให้ธุรกิจของเรามีความราบรื่นแล้วก็ สามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้ทำให้เราตอบสนองต่อผู้บริโภคได้ดีขึ้นต้องขอบคุณทาง DIPROM CENTER 9 นะครับที่มาช่วยทำให้ทางบริษัทเนี่ยสามารถดูแลบริหารจัดการทางด้านการผลิตการจัดเก็บการขนส่งได้ดีขึ้นครับผมก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการกลุ่มธุรกิจหรืออุตสาหกรรมในพื้นที่เข้ามาร่วมโครงการ DIPROM CENTER 9 นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็สามารถลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายและการขนส่งได้ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ามาร่วมโครงการนี้ด้วยครับ
ความสำเร็จของบริษัทสุขสมบูรณ์น้ำมันพืช จำกัด เป็นอีกหนึ่งก้าวที่สะท้อนให้เห็นว่าพันธมิตรอย่าง DIPROM CENTER 9 พร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง พัฒนา ช่วยเหลือผู้ประกอบการในทุกสถานการณ์ เพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทยให้ก้าวไกลและยั่งยืน ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว